ทองเอ็มยุเด่นครับที่วิกหมอชิด ก่อนหน้านั้นนี่ชนะคะแนนเพชรนาเคียนสสอวยพรศรีครับแล้วก็แพ้สมิงดำฉออาจารบุญ
ต้องบอกว่ามหามงคลนี่หายไปนานทั้งหมด8 เดือนด้วยกันครับ ก็หายไปอยู่ต่างประเทศครับไปเป็นครูมวยแล้วก็ชกมวยไปด้วยครับที่ประเทศออสเตรเลียครับก็คุณแม่อยู่ที่นู่นพอดีครับก็เลยไปลองใช้ชีวิตดูครับพี่ป๋องครับ
ครับ ก็มีวิชาอยู่กับตัวไม่ต้องกลัวอดตายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นนักมวยหรือเป็นเทรนเนอร์ครับ มวยไทยก้องโลกแบบนี้ครับมีวิชาเนี่ยแบบชาวต่างชาติให้ ความนับถือมากๆและก็ให้เกียรติมากๆนะครับ
ใช่ครับ เอาเลยครับ มาดูกันครับว่าการกลับมาในรอบ8 เดือน กลับมาไทยแล้วก็ได้ชกเนี่ยของมหามงคลเป็นอย่างไรครับแข้งขวาทักทายไปก่อนครับเพชรพลังชัย
สายของมหามงคลแน่นอนครับย้ำว่า3ครั้งในการเจอกันแดงนี่ชนะ2แพ้1ขวาสูงครับเพชรพลังชัย ตอนนี้ในสายศึกเกียรติเพชรก็จะมีเพชรพลังชัย2คนนะครับ
ครับผม
ก็คือเพชรพลังชัยคนนี้ครับแล้วก็อีกคนนึงก็นู่นแหละครับอยู่ที่ค่ายมวยสอโชคมีชัย
ใช่ครับ ก็จะตัดชื่อเพชรดำออกไป1คนนั่นเอง
ครับผม
นะครับไม่งั้นก็จะมีเพชรดำเยอะหน่อยครับ เตะขวาสูงครับเพชรพลังชัยซ้ายไปครับยังสืบเท้าไม่ลึกพอเจอแข้งขวาครับหลุดครับ
วันนี้มาทรงใหม่เลยนะครับ สไตล์การชกของเพชรพลังชัยนะครับ ปกตินี่ อาจจะมีแผลข้างหลังครับเพราะว่าหลังจะติดเชือกตลอดครับวันนี้เปิดเกมเดินเลยครับ เนี่ยครับมันปรับเปลี่ยนกันได้นะครับ ด้วยวัยวุฒิคุณวุฒิของน้องๆนักมวยก็เริ่มมีความหลากหลายครับ ประสบการณ์สำคัญมากๆครับมวยไทย
แล้วยิ่งไปชกมวยในรูปแบบ3ยกเนี่ยบางทีอาจจะต้องเติมอาวุธมากขึ้นครับมีการปรับสไตล์ให้มากขึ้นครับแล้วก็มาประยุกต์ใช้กับการกลับมาต่อยมวยไทย5ยกครับ
ถูกต้องครับไม่ว่าจะเป็น3ยกหรือ5ยกดีหมดครับ ถ้าเกิดได้รับโอกาสก็รักษาโอกาสนะครับก็ขอบคุณโปรโมเตอร์และก็โปรโมชั่นหลากหลายนะครับที่พยายามแข่งขันกันนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการให้ค่าตัวนักมวยหรือเงินอัดฉีดต่างๆนะครับทำให้นักมวยนี่โอ้ลืมตาอ้าปากได้
ใช่ครับ ใช่ครับสุดท้ายแล้วก็อยู่ผลประโยชน์ในตกอยู่ที่นักมวย
ถูกต้องครับ
แล้วก็แฟนมวยได้ดูมวยดีๆด้วยครับ
ถูกต้องครับช่วยกันส่งเสริมนะครับไม่ต้องมา แขวะมาอะไรก็ล่ะครับดีหมดแหละครับ อ้าวซ้ายมานี่มหามงคลครับเครื่องหมายการค้าของเขาครับซ้ายจัด ไปอยู่ออสเตรเลียนี่สีต้องเป็นอย่างนี้เลยนะสีผมครับ
ครับผมโกอินเตอร์นะฮะเอาครับหมดยกครับ มาลุยกันต่อครับ คู่ที่3ครับยกที่2ครับ ยกแรกผ่านพ้นไปครับ ตอนนี้นี่มี หมอยาครับ อัดฉีดให้กับทางด้านมหามงคลมาแล้วครับ2กำปั้นด้วยกันครับโอ้ขยับต่อยครับ เปิดเกมก่อนเลยครับทางด้านมหามงคลครับ นี่แหละครับ กองเชียร์หมอยาอัดฉีดมา2กำปั้นออกมาเดินเลยครับทางด้านมหามงคลเตะซ้าย นวมแตะนวมครับเตะขวาขึ้นมาครับเพชรพลังชัย วันนี้นี่ก็ถือว่ามานิ่งเหมือนกันครับแล้วก็ไม่ถอยด้วยครับ
ขยับนะครับ ช่วงที่ฟอร์มดีๆนี้ชนะเพชรทองหล่อมาด้วยนะครับมหามงคลครับ การเรือเวทีไปพอสมควรแต่ว่า ไปเป็นครูมวยแล้วก็ชกมวยไปด้วยนี่ไม่ต้องห่วงนะครับได้เคลื่อนไหวต่อเนื่องอยู่แล้วครับ มาวัดกันดูครับซ้ายหรือขวาครับใครจะจัดจ้านกว่ากันครับใครจะหนักแรงกว่ากัน เปิดเกมเดินบ้างนะครับมหามงคลครับพลิ้วออกมาพลิ้วออกซ้ายแล้วก็เพื่อสร้างจังหวะเตะขวาครับแต่ด้านของเพชรพลังชัยซ้ายมายกบังได้
โยกเข้าไปครับ เตะขวามาจะบวกหมัดสวนนี่ ไม่โดนครับแล้วก็เจอแข้งขวาครับของเพชรพลังชัย ขยับตั้งครับดูครับ เพชรพลังชัยส่วนมหามงคลยังไงดีครับยังเจาะไม่เข้าครับเจอหมัดดักเอาไว้อีก
โยกเข้าไปครับโยกเข้าไปครับ เหนือขวาไม่ชัวร์ก็ไม่ออกเหมือนกันครับเพชรพลังชัย ฮุกขวามาครับหมัดซ้ายตรงครับมหามงคล ขยับ เนี่ยครับพยายามจะเบี่ยงออกซ้ายนะครับเพื่อจะตวัด แข้งขวาครับ โยกเข้าไปครับ ซ้ายไปครับ
รอครับรอจังหวะครับ ยังไงดีครับเกี่ยวได้แต่คืนด้วยแข้งขวาครับมหามงคลครับ จังหวะเกี่ยวก็บล็อกหมัดได้ครับ ลูกนี้โตสวยเตะขวามาหลุดหมัด 1-2 ครับ พยายามเน้นที่หมัดหลังกับหมัดซ้ายดึงหลบได้หมัดครับแม่แต่ยังไม่แม่นครับของมหามงคล
ยังไม่เข้าเป้า เพชรพลังชัยโยกครับ หลังๆมานี่ก็ชักจะโยกเป็นครับมีลูกเจ้าเล่ห์มาด้วยครับเพชรพลังชัยหรือว่าเจ้าเพชรดำแต่ก่อนนี่ทื่อๆครับ นี่ครับขวาครับขวาไม่โดน
ทื่อๆแล้วเดี๋ยวนี้หน้าตามีเล่นหน้าเล่นตาด้วยครับ เมื่อก่อนนี่หน้าเดียวครับโดนเตะก็หน้าเดียวเตะเขาก็หน้าเดียวครับ
ขนาดตอนโดนน็อกนี่ยังหน้าเดียวเลยครับ อ้าวเตะซ้ายเตะซ้ายเกี่ยวแล้วคืนด้วยซ้ายครับ นี่ไปออกซ้ายหน้าครับข้างไม่ถนัดครับทำให้ชักเท้ากลับได้ไม่เร็วพอครับคู่ต่อสู้เกี่ยว พยายามดักถีบซ้ายเอาไว้ครับมหามงคล โยกเข้าไปครับหมดยกโอ้โห มาพร้อมเสียงระฆังครับไม่เป็นไรครับขอกันกินมากกว่านี้ หลายศึกหลายสายนะครับไม่ว่าจะเป็นเพชรยินดีไม่ว่าจะเป็นกลุ่มพลังใหม่ หรือจิตเมืองนนท์ครับเพื่อให้แฟนมวยได้ชมของดีกัน จากการร่วมมือประสานใจก็ผลประโยชน์ก็ตกอยู่กับแฟนมวยครับที่จะได้รับชมคู่มวยแปลกๆใหม่ๆสดๆขอบพระคุณผู้สนับสนุนนะครับนั่นก็คือชุดกีฬากีฬาตอบสนองทุกจินตนาการแบบไร้ขีดจำกัด กาแฟคอฟฟี่ไลท์วัวชนคนสู้ครับสอบถามไปที่ 0652692899 ค่ายมวยสิงห์มาวินคอมแพคเบรกเบรกคุณภาพมาตรฐานยุโรปและอเมริกาการันตีด้วยยอดขายอันดับหนึ่งเปลี่ยนเบรกทุกครั้งเลือกคอมแพคเบรก
เอาละครับมาติดตามกันต่อครับ ปัดล่าง หัวทิ่มลงไปครับ ทางด้านเพชรพลังชัยเตะซ้ายครับมหามงคลขยับถีบซ้าย ตั้งไว้ครับนวมแตะนวมต่อยขวาเตะซ้ายสวนขึ้นมาครับเพชรพลังชัยแล้วกดลงมาตีครับโอ้โหชุดนี้ทำได้ดีครับตีขวาตีขวาขึ้นไป ตีขวามาครับตั้งแล้วครับวงใน ดูครับในครับคู่นี้ครับตีมาตีคืนกดมาแล้วเสียบขวา ล็อกได้สอดแขนชิงความได้เปรียบด้านบนแล้วตีมาตีคืนครับเสียบมาเพชรพลังชัยมหามงคลตั้งแล้วพยายามจะปัดขาแล้วตีไปก่อนครับ
มองปลายเท้าคู่ต่อสู้นะครับทางด้านของมหามงคลครับประเภท IQ แล้วครับนำมาเสริมมาเติมเข้าไปครับ เตะซ้ายครับมหามงคล เพชรพลังชัยตีเข่าขวาครับ เอาละครับถ้าเกิดเกมวงในนี่เป็นเกมของเพชรพลังชัยครับเอาเข่าขวาของมหามงคลก็คืนมา ซ้ายไป ขวางแทงขวาครับแม่แทงนี่น้ำหนักและแทงขวาโต้ครับขวามาอีกทีหนึ่งครับเพชรพลังชัยมหามงคลซ้ายครับซ้ายไปเตะซ้ายเจอเข่าขวาคืน
ตั้งไว้ครับดูครับแม่ช็อตนี้ยาวเลยครับวงในครับตั้ง ปิดแล้วก็ตีซ้ายเสียบขวาขึ้นไปครับเสียบขวามาครับเพชรพลังชัยมหามงคลดันดันแม่หักไม่ล้มเตะซ้ายหลุดเจอศอกของเพชรพลังชัย ขยับถีบขวาครับเดินเสียบเข่าเอาครับตอนนี้เริ่มมั่นอกมั่นใจครับเพชรพลังชัย
มั่นใจวงในนะครับ ส่วนสู้ที่วงในแล้วนะครับจะเป็นเกมของใครครับ แทงซ้ายครับความถี่เริ่มมาครับเพชรพลังชัยมหามงคลนิ่งไม่ได้ครับนิ่งไม่ได้เจอขวาอีกแล้วครับจะสับศอกครับ เสียบซ้ายไปครับเพชรพลังชัยมหามงคลสับศอกขวามวยเข่าแก้ด้วยศอกตามตำรา
ขวางไว้ครับปัดไว้ครับ ตีครับโอ้กันเหนียวเหลือเกินครับ ดื้อเหลือเกินครับเพชรพลังชัย แยกมาครับนี่ครับ หน้าคุ้นๆครับเดี๋ยวค่อยว่ากันจะตีไปก่อนครับเสียบซ้าย
เสียบมาเสียบคืนครับเสียบซ้ายครับขวาโต้ แล้วก็สับศอกซ้ายครับเตะขวาไปครับ ศอกขวาไม่ถึงโดนแข้งขวาของเพชรพลังชัยแข้งซ้ายโต้กันครับมหามงคล แทงขวาครับเพชรพลังชัย มหามงคลพยายามจะใช้เหลี่ยมตัวมาช่วยแล้วครับเข่าซ้ายโต้คืนด้วยเข่าขวาเข่าซ้ายไปแล้วก็ขวา มีอีกไหมมีอีกไหมกดลงมากดลงมาตีขวาครับเอาขวาโต้คืน
โอ้โหนี่ครับสู้กันด้วยความแข็งแรงล้วนๆครับยกนี้ ตั้งศอกเข้าไปเพชรพลังชัยจะขึ้นคอขึ้นไม่ได้ตีครับตีมาตีคืนจังหวะตั้งแล้วเสียบซ้ายครับเสียบขวาคืนไปครับเสียบขวามาครับล็อกคอกดลงมาแล้วตีครับแล้วก็หมดยกที่3ครับ อยู่เฉยไม่ได้ครับดูจังหวะภาพช้าครับ ปั่นตะคุบ จับกบไปก่อนครับและหลังจากนั้นครับเน้นวงในตีกันครับเสียบยัดขวามาครับของเพชรพลังชัยยัดขวาไปอีกทีครับ พอปะทะไปแล้วเบียดไปแล้วนี่ต้องบอกว่าวงในเริ่มเห็นความชัดเจนครับพี่ป๋องครับ
ใช่ครับเริ่มชัดขึ้นมานะครับ ก็ต้องปรับต้องแก้กันไปนะครับยกต่อยกครับโอ้โหตีซ้ายแล้วขวาโต้ครับก็แทงได้เจ็บเหมือนกันครับมหามงคลครับ แต่ว่าความถี่อยู่ที่เพชรพลังชัยดูเหมือนการตั้งแขนของเขานี่จะทำได้ดีด้วยครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับ3ยกผ่านไปนะครับเข้าสู่ยกที่4ครับยังเป็นไปได้หมดนะครับ เวลาที่เหลือจากนี้ไป ชาวต่างชาตินี่ตรึมเหมือนเดิมครับที่สนามมวยเวทีราชดำเนินแห่งนี้ครับมีมวยให้ได้ชมกันทุกวันนะครับทั้งในรูปแบบ3ยกและก็5ยกส่งเสริมกันควบคู่ไปเลย
ใช่ครับ ยุคนี้สมัยนี้ไม่ต้องแบ่งแยกแบ่งทีมกันแล้วครับ ไปด้วยกันได้ครับ ให้มันเหมือนกับฟุตบอลครับยังมี11คนกับ7คนเลยครับ
ครับ ก็เรียกเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นนี่
ใช่ครับ
ชอบแบบไหนก็ดูแบบนั้นนะครับ แข้งซ้าย ถีบขวาแทงขวาครับเพชรพลังชัยเตะซ้ายมาครับมหามงคลครับต้องสู้ในเกมของตัวเองนะครับเนี่ยครับผลักออกแล้วสาดแข้งเด้งตีเข่าขวาครับถ้าเกิดหนีไม่ออกก็แทงเข่าสู้
เอาครับตีมาครับตอนนี้นี่เพชรพลังชัยก็พยายามที่จะเกาะในอย่างเดียวเลยครับ บีบให้อยู่ในเกมของตัวเองเหมือนกันครับ ยืนห่างเตะขวานำร่องนำทางมาก่อนครับซ้ายขึ้นไปชักจะเตะไม่เข้าถีบไปก่อนมหามงคลเนี่ยมีดักเข่าครับ จังหวะนี้สวยผลักออกเตะซ้ายครับมหามงคล
เนี่ยครับแยบขวาแยบขวา จะแทงไม่เข้านะครับตั้งกำแพงเอาไว้ครับเนี่ยครับกดแขนไม่ยอมให้ขึ้นคอ เนี่ยครับมีกันมีแก้ครับคุณผู้ชมครับมวยไทยเนี่ย เอาจังหวะแทงแล้วแทงขวาราคาไว้ เนี่ยครับในไม่ยุ่งแล้วครับในไม่ยุ่งครับเอาเกี่ยวได้เกี่ยวได้เอายังไงแก้ยังไงเอาโหนเลยครับโอ้โห แม่ ก็แก้กันได้ดีครับ
เอาครับ ยังมีลูกที่แก้ทันพอดีครับไหวพริบ จังหวะเกาะในอีกแล้วครับเกาะในของเพชรพลังชัยครับตีมาตีคืนตีอีกทีครับ แย่ครับแย่ก่อน
ปัญหาคืออย่านิ่งนะครับอย่านิ่งรับอาวุธครับ เกิน3วินี่ไม่ได้เลยครับต้องโต้คืนนะ ขวางเอาไว้ครับเพชรพลังชัยแทงขวามาซ้ายโต้จากมหามงคลขวามาซ้ายซ้ายราคาเตะซ้ายไม่ถึงครับ
ซ้ายครับเตะซ้ายแล้วคาครับมหามงคล วงในตั้งแต่ตั้งแล้วไม่ตีครับ ผลักออกแล้วเตะก็ไม่โดนอีกครับซ้ายครับบล็อกได้ครับเพชรพลังชัย มีดูแล้วหน้าตามั่นอกมั่นใจมากครับเข้ามาตีวงในล็อกไว้ขึ้นคอตีขวาตีขวากดลงมาลากมาตีซ้ายครับตีขวาอีกทีครับโอ้ชุดนี้ครับทำได้ดีเหลือเกิน
ยังครับทุกอย่างยังเป็นไปได้หมดครับยังไม่จบฮะ แข้งพยายามออกแข้งซ้ายนะครับมหามงคลครับกดแขนของ เพชรพลังชัยสับศอกครับเพชรพลังชัยตีเข่าซ้ายเข่าขวาครับ อุ้มตีกันแบบนี้นี่ตีกันไม่ค่อยเจ็บเท่าไหร่ครับเพราะว่าตัวชิดตัวไปหน่อย เนี่ยเครียดเลยครับเครียดเลยครับกองเชียร์ของมหามงคลครับ ตีเข่าขวาครับ เตะซ้ายไม่เข้าซ้ายไปทีหนึ่งครับยกบังเอาไว้ครับเพชรพลังชัยแล้วก็ถึงตัว เอ้า หลวมไปหน่อย
<laughs> ยังดีครับยังฝืนตัวขึ้นมาได้ครับ ขยับเตะซ้ายบล็อกไว้ ตั้งวงในครับตั้งแล้วตีจังหวะขวางพักออกเตะซ้ายครับมหามงคล เพชรพลังชัยตีครับปัดลากไม่ลงครับเตะขวาสวนขึ้นไปด้วยครับ นี่ครับมีโยกครับช่วงท้ายปลายยกซ้ายเข้าไปครับแล้วก็ตีคืนมาหมดยก ครับดูจังหวะภาพช้าครับ ถีบขวามาเจอเข่าตั้งแล้วก็ดันเอาไว้ครับตีครับวงในมั่นใจในสภาพร่างกายตัวเองมากครับทางด้านเพชรพลังชัยครับ แล้วดูจังหวะโหนนี่ครับชิงไหวชิงพริบกันเลยครับโหนดีนักก็ทุ่มลงไปเลยครับเสียบมาเสียบคืนครับ ตั้งวงในบีบให้อยู่ในเกมของตัวเองครับสับศอกนี่ก็ วงสวิงมันแคบไปนิดหนึ่งครับกระตุกมาดอกนี้ครับยังดีขืนตัวขึ้นมาทันครับ
เอาละครับ4 ยกผ่านไปครับรองคู่เอกของรายการครับ มหามงคล CMA Academy ครับ คนนี้ครับต้องติวเข้มกันเป็นการใหญ่เลยครับ มีอะไรต้องงัดออกมาแล้วนะครับ เพชรพลังชัยพอหอมกลิ่น หรือว่าเพชรดำพอเจริญแพทย์ครับ ทุกอย่างมันยังเป็นไปได้หมดครับ เอาละครับสัตราสุภาสายครับเรียกทั้งคู่มากลางเวทีครับนี่อดีตนักกีฬาบาสเกตบอลนะครับสัตราสุภาสาย แล้วผันตัวเองมาเป็นกรรมการห้ามมวยครับก็ถือว่าด้วย ความเข้าใจในบริบทของกีฬาครับ
ครับ
มีแต้มต่อครับ เป็นกรรมการยอดเยี่ยมของการกีฬาแห่งประเทศไทยคนล่าสุดครับ
เอาละครับมาติดตามกันต่อครับ3 นาทีสุดท้ายครับ จะมีจุดพลิกผันไหมครับคู่นี้ครับ จะเตะก็ดูคิดเยอะไปหน่อยครับเตะซ้ายครับมหามงคลซ้ายครับ เร่งเตะแต่ดูทางด้านเพชรพลังชัยปิดเกมบุกเกมเดินด้วยการเดินเข้ามาจับปล้ำเข่าเลยครับ
แยกออกมาครับแยกออกมาครับแหมคุณทองอินแม่นสอนนาราครับเสียงก็จะดังหน่อยครับ แหมจะแทงกลับไปนิดนึง เอาละครับเพชรพลังชัยโอ้ยโดนแข้งซ้ายนะครับ กดแขนแทงขวานะครับมหามงคลครับเพชรพลังชัยได้บางๆนะครับมาโดนซ้ายอีกแล้วครับเนี่ยครับโอ้พอออกไป รอจังหวะสองแบบนี้ก็เป็นโอกาสให้กับมหามงคลได้ออกแข้งซ้ายครับ ดูว่าเพชรพลังชัยยังไงครับ เอาละครับโยกเข้าไปครับ สายแม่เสียดายมันโดนไม่เต็มดีครับอ้าวขยับเข้าไปครับซ้ายครับ
นี่แหละครับแต่พอรับนี่เปิดโอกาสเต็มๆครับ ให้กับมหามงคลแหมมีจังหวะเดินลัดล่างแล้วก็ซอยครับตีไปเรื่อยๆครับ นี่ครับต้องถ่ายเก็บไว้เลยครับ บรรยากาศครั้งหนึ่งในชีวิตครับได้มาดูมวยที่ประเทศไทยที่สนามมวยเวทีมวยราชดำเนินครับ
เดินเตะซ้ายนะครับมหามงคล ตัดล่างโอ้โหแม่ลูกนี้เสียหลักไปเล็กน้อยครับไม่เป็นไรครับลุกขึ้นมา พอเวลามันล้มยก5แล้วมันบางทีก็ เหนื่อยแทนเลยครับต้องไล่กวดครับ ชูกำปั้นแล้วนะครับ
ก็เน้นครับให้ทิ้งแข้งไปก่อนครับ ต้องใช้หมัดใช้ศอกครับโอ้เดินเข้าไปรับแข้งขวาแข้งขวาอีกทีครับ สองแข้งนี่ต้องถอยออกมาเลยครับมหามงคลครับ ก็อาจจะเป็นเรื่องของการที่ ห่างหายจากเวทีประเทศไทยไปนานครับ ไปรับจ็อบนะครับเป็นเทรนเนอร์แล้วก็ชกมวยไปด้วยก็จริงครับแต่ความเข้มข้นเนี่ยมันต่างกันครับ ส่วนทางด้านเพชรพลังชัยวันนี้นี่โอ้โห ต้องบอกว่ายกระดับอัปเกรดตัวเองมาได้ดีมากครับ ปกตินี่หลังนี่ต้องให้แพทย์ดูบาดแผลทุกไฟครับ ไฟนี้นี่แกชิงเดินจับปั้มวงในเลยครับ หลังไม่เป็นแผลแล้วครับพี่ป๋องครับ
ครับ ถือว่าอ๋อ จังหวะนี้นี่มันแม่มันเข้าทาง เพชรพลังชัยหมดเลยครับ ดูครับมันจังหวะมันไม่เป็นใจครับ แต่ก็ถือว่ายังยอดเยี่ยมอยู่นะครับ สักไฟสองไฟคงจะเข้าที่เข้าทางนะครับทางด้านของนักชกมุมแดงครับมหามงคล หมดยกที่5ยกสุดท้ายครับ ดูการชูมืออย่างเป็นทางการครับ สัตราสุภาไสยครับรวบรวมคะแนน คนที่2ก็คือจิรศิลป์นะครับแล้วก็มาจบที่ชนินเทพสุพรรณครับ หันไปชูมือที่ น้ำเงินครับ เพชรพลังชัยพอหอมกลิ่นนะครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนมหามงคล CMA Academy 4 ครั้งในการเจอกันรวมไฟนี้ครับก็เสมอกันไป2ชนะ2แพ้2ครับ 2-2 แล้วนะครับ ยินดีกับผู้ชนะเป็นกำลังใจผู้แพ้ครับ